มะพร้าวแกงปกตินี่แหละค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า
ทำเป็นหมอน
พ่ออ้อมาทำเป็น
อันนี้หมอนนะครับ
เป็น ใช่
หมอนหนุนหัว
หมอนแบบสมัยโบราณนะคะ
เฮ้ย
โอ้เอามาทำหมอน
อ๋อมันเบานี่มาครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันเป็นหมอนครับเป็นหมอนหนุนหัวได้
ครับเอาทำหมอนหัวครับ
โอ
กากาแฟมีนะครับกาแฟ
้ อ๋อ
อืม
แก้ปวดหลังแก้ปวดคอเงี้ยครับมันหนุนแล้ว
สมัยก่อนเขานอนกันอย่างเงี้ยครับโบราณนะครับ
สมัยก่อนเขานอนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลูกเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวถามพ่อครับ
ขายแล้ว
เดี๋ยวถามถามพ่อกับ
ได้ครับผมลองจับดูฮะลองจับดูมันเบามากเลยเบามากเลยเป็นหมอนได้
เออเบาเนาะ
เบาแต่แสดงว่าข้างใน
ไหนครับมะพร้าวอย่างนี้นะฮะ
อันนั้นมะพร้าวซอง
มะพร้าวซอ มะพร้าวซอ อ๋อทำอ้าว
มะพร้าวอัน
เครื่องดนตรี
ครับอันนั้นใบละแปดพัน
มะพร้าวซอ
อืม ใบละแปดพันคือ
อันนี้นะครับอันนู้นไม่ถึงครับอันนู้นไม่ถึงกัน
ใบละแปด
อันนี้ไปทำซอครับใบละแปดพัน
อ๋อที่เขาไปทำ
ทำซออู้ครับ
ซอสี
อ๋อใช่
ซออู้เทพ
ซอ
ฮะ
ทะเลท่านสีอะครับ
แต่ต้องประกอบเป็นนะครับต้องประกอบเป็น
เขาต้องขึ้นกันต้องเอาไปทำหนังครับ
ที่เสร็จแล้วก็มีครับ
อืมเสร็จแล้ว
ร้อยเดียวต้นละร้อยเดียวครับก่อนหัว
ร้อยเดียว
ครับ
ผมมาเล่นไม่เป็น
คนโบราณเขาใช้กันหัวนอน
โอ้อันนี้นุ่นหัว
แต่ต้องใช้กะลามะพร้าว
เป็นหมอนบนหัว
ทุยนะ มะพร้าวมะพร้าวกลมๆใช้ไม่ได้
ต้องเป็นมะพร้าวทุย
ใช่มะพร้าวทุย
เพราะมันเบาข้างในมันไม่มี
เบาสิครับข้างในมันมีกะลานิดเดียว
อ๋อมีกะลานิดเดียว
อืม
อย่างนี้ยังมีน้ำตรงคอ
อ๋อมีน้ำด้วย
มีครับ
อ๋อ อันนี้ลูกเท่าไหร่ครับลูก
ไว้หนุนหัว ร้อยเดียวครับ
ลูกละร้อยนะครับ
พวกนี้มันหายากมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นลูกกลมๆลูกใหญ่ๆหมด
อ๋อ
เป็นมะพร้าวซุยมันไม่ค่อยมี
อ๋อมะพร้าวทุย
ต้องเป็นมะพร้าวแปร
อืม ขอบคุณครับ
ซื้อไปหนุนหัวได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น่าสนใจ
ทำข้าวคุย
ร้อยบาท
เนี่ย
ซื้อไหมครับอาจารย์หมอน
ไม่เป็นไรครับบ้านผมก็มี
ไม่ปวดคอเนาะ
ผมก็อยากนุนเงินผมกลัวตกครับ <laughs> คอผมจะเครียด แต่ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับมัน มันก็ตามยุคตามสมัยผมว่าทุกวันนี้มันคงมีหมอนที่มาแทนอย่างนั้นเยอะแล้ว
เขาก็ไม่ได้มาหมุนแบบหมุนนอนจริงจัง
อ๋อเขาไปเอาเป็น
มาหมุนแบบ
เวลาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาไม่หมุนนอนตามทุ่ง
หมุน หมุนปวดแบบแก้ปวดหน่อยหนึ่งอะนะแบบนวดเนี่ยที่เนาะ
อ่า นี่ฮะ ใครมามายังครับ
จ้ะ
ยังยัง
อ้าวเหรอครับผมก็นึกว่ามาเดินเล่นกับมาแล้วเพราะมีจักรยานปั่นด้วยนะข้างใน
อืม
นี่ฮะเป็นจักรยาน
นี่เขากับปั่นจักรยานไปค่าย
ปั่นจักรยานนี่
ไอ้ ไอ้ที่มันจะเป็น คุ้นๆอยู่เลย
เป็นพับพลาเป็นเป็นเหมือนอ่าบ้านุบ้านทรงไทยอะ
ค้นๆว่าสัตว์
ค่ะแล้วมันจะมี
เขามาถ่ายหนังอยู่นี่ว่ะ
เขาให้ถ่ายหนังบอก แล้วมันจะมีสวนมะพร้าวไหมข้างใน
ใช่ครับ
โอ้ยเคยมาเมื่อสิบปีที่แล้ว
ว่ะ
เดี๋ยวพี่ สิบปีผ่านไปเลยนะ
นี่แหละ เนี่ย ใช่ค่ะเนี่ย
นี่แหละครับใช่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 
เคยมาในโครงการของอาจารย์นิยมนี่แหละ
ใช่ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละ
อ่า มาทีปีโอ้
ขอ ขอถ่ายรูปให้ได้ดูนี่นางอยู่
ค่าเข้า
เป็นอุทยานรอสอง
อาจารย์คะ คะขอรบกวน
อาจารย์ทายให้หน่อยผมไม่มีมือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ อ่า
ผู้ใหญ่ห้าสิบ
นี่ครับคุณ
หกสิบ เด็กยี่สิบ
ครับ
เนาะอุทยานรอสอง
อ่า
เราจะ
สามสี่ โอเคครับอีกรูปนึงนะครับ
เป็นอุทยาน
ทางบ้านทางนี้ด้วย
เป็นอุทยานไม่เนาะอุทยาน อนุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศเจ้า โอ้สวยเนาะ เข้าบ่
เข้ามาเบิ่งแม่คุณเจ้านะมันจ้ะ
อ่ะ สี่สิบบาทนะครับ
หกสิบ
หกสิบ สี่สี่สิบ สี่สิบสี่สิบหรือหกสิบครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อข้างหน้าใช่ไหมครับบัตรหกสิบต่างชาติครับ
ค่ะ
หกสิบต่างชาติ
อ๋อ หกสิบต่างชาติ
ไทยสี่สิบ
ถ้างั้นถ้างั้นเราก็ค่ะ
มาชิดครับ ขอบคุณครับ ไร
นี่รถกอล์ฟเช่าอ่าจักรยานมีเช่าไหมครับ
มีครับจักรยานชั่วโมงละสี่สิบ
เดี๋ยวละสี่สิบโอเค
วันละสี่สิบครับ
เดินไหมฮะ เดินเนาะ เพราะว่า ก็ไม่ไกลครับออกอ้อมไปนู่นแล้วก็เข้านู่นข้างในนะครับแล้วก็ออกมาแค่นี้เอง
แต่เราออกไปตลาดอันนำไปทันเลยก็ได้ตีเนาะ
ใช่ฮะมันจะออกไปตลาดพอดีอ่ะ อ๋อนี่หุ่นกระบอก
น่าสนใจ
ใครเคยเห็นครับใครไม่เคยเห็นไปขึ้นไปดู
ไปดูบ่ไป
อาจารย์จำได้ไหมตอนมาแต่ก่อนมันมีไหม
มันก็บอก
มีมี
หุ่นกระบอก แต่ก่อน
กระบอก
เชลซีโจหลุยเธียเตอร์
traditional Thai
หุ่นกระบอกละ
puppets puppets ปวดแขนหน่อยนึงกล้องอันนี้ ต้องถอดรองเท้า
รองเท้าด้วยนะครับ
ประวัติหุ่น หุ่นเป็นการละเล่นชนิดหนึ่ง ซึ่งประดิษฐ์เป็นตุ๊กตาแสดงแทนคนและสัตว์ต่างๆ
สวัสดีครับ
มีหลักฐานแน่ชัดว่า ประเทศไทยมีการแสดงหุ่นมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา
เป็นหุ่นต่างๆ
เป็นตัวหุ่นที่สร้างแทนคนจริงๆ มีความสูงประมาณ
พระฤาษี
หนึ่งร้อยเซนติเมตร แต่งกายอย่างละครรำไทย มีสายเชือกเส้นเล็กๆ ร้อยเข้าไปในลำตัวหุ่น เพื่อบังคับให้หุ่นทำท่ารำตามความประสงค์
พระอภัยมณี
ต่อมาใช้ชื่อว่าหุ่นหลวง
ศรีสุวรรณ
ยังปรากฏว่ามีหุ่นอีกชุดหนึ่ง มีความงดงามประณีต และเป็นที่รู้จักดีเช่นกัน คือหุ่นของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ
ผีเสื้อสมุทรแบบ
ในสมัยรัชกาลที่ห้า
น่ากลัวเนาะ
ซึ่งทรงโปรดให้สร้างหุ่นวังหน้าเรื่องรามเกียรติ์ขึ้น มีขนาดความสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร กลไกการบังคับคล้ายหุ่นหลวงแต่ตัวเล็กกว่า
อืม
หุ่นไทยอีกชนิดหนึ่ง
หุ่นพระอภัยมณี
ได้ถูกดัดแปลงมาจากหุ่นไหหลำโดยนายเน่งซึ่งอาศัยอยู่ที่ในเมืองสุโขทัยเป็นผู้ประดิษฐ์ออกรับจ้างแสดงในงานทั่วไป
เบิ่งอาคาร
ต่อมาหม่อมราชวงศ์ถอบพยัคฆเสนา มหาดเล็กในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
แต่มันก็เย็นดีเนาะ
ไปเห็นการแสดงหุ่นจึงได้กลับมาสร้างหุ่นบ้าง
เป็นบ้านไม้แต่มันก็เย็นเนาะ
เย็นครับ
และตั้ง
เย็นเย็น
บ้านไม้เลย
คณะหุ่นขึ้นเป็นคณะแรกในกรุงเทพ
ปกติบ้านไม้จะไม่เย็น
ก็ไม่ไกลมากนะเดินไปนี่แค่นี้
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบหก
ไม่ต้องไม่ต้อง
โดยได้สร้างตัวหุ่นให้มีขนาดเล็กประมาณ
รถจักรยานมา ถ้าเช่าแล้วเดี๋ยวได้มาคืน
ห้าสิบ เซนติเมตร และใช้ไม้ไผ่ทำเป็นแกนตัวหุ่น
ใช่ เอา ลืมเกิบ
เรียกหุ่นชนิดนี้ว่าหุ่นกระบอก ซึ่งจัดแสดงมาจนถึงปัจจุบันนี้
ใส่แว่นก่อน
เนี่ยบ้านบ้านอะไร
นี่เป็นสวน
เขาบอกว่าเนี่ยค่ะมันเป็นต้นมะพร้าวและต้นมะพร้าวเนี่ยค่ะเข้ากับกรุงเทพนะเอามาปลูก
แบบ สวยงามเนาะ มี
เนี่ยเหรอคะ ค่ะมันเป็นพันธุ์น้ำหอมเขาบอกเมื่อก่อนมันเป็นพันธุ์นี้
มีการจัดสวนนะจัดสวนจังซี่ มีต้น
อ๋อก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมทุกวัน
อันนี้มันต้นอย่างนี้
ใช่
นี้
ต้นอะไร
นี่ต้นสาเก นี่ต้นสาเกที่เขาไปเชื่อม
ต้นสาเก
เนี่ยลูกสาเกฮะ
เขาไปเฮ็ดเหล้าหั่นบ่
อ๋อ
บอแม่นนะบอแม่นคนละอันอันนี้เขาไปเชื่อมทำเป็นของหวานที่เมื่อเช้าเนี่ยมาขายอ่ะพี่
เอาบ่แม่น
ไม่เคยกิน
อยู่ตรงตรงข้างวัดเลยที่เขาขายน้ำตาลแล้วก็มีเชื่อสาเกเชื่อมต้นนี้แหละครับเอาไปเชื่อม
อืม เขายังบ่ทันได้ลองชิมเบิ่งเนาะ
เออเป็นอัน หั่นแหละ
เราบ่ทันได้ลองซิมเบิ่งคิดว่าสาเกเราก็เป็นคิดว่าแม่น แม่นเหล้า
เหล้าไม่ใช่ครับนี่ครับเขาเรียกลูกสาเก
เออ
เป็นผลไม้เขามาเชื่อมหั่น
ใช่ครับ ที่เขาเชื่อมมาสาเกเชื่อมอ่ะอันนี้แหละครับเอาไปเชื่อม
น่าสนใจ
ผมว่าน่าจะมีคนมาถ่ายอุทยานทาวสอง
ไม่โดนแล้วเด้
อุ้ยบ้านถ่ายหนังโรงถ่าย
อืม เราก็สามารถมาใช้ถ่ายได้เนาะ
โอ้ยเขา ต้องจองอะครับเขาต้อง เขาอยากถ้าถ้าอยากถ่ายอะเขามีชุดเด้ชุดให้เปลี่ยนเป็นใส่ชุดสบายอะไรขึ้นไปข้างล่างอะครับ
เออ
อืม
ถ่ายรูปก็ได้
ใช่คือเป็นแบบเซตเป็นเซตเป็นเซตแบบ ในวังสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะพับพาเขาเรียกพับพา
เขาก็จะมีคนมาแต่งให้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะนะฮะเนี่ยใส่สบายใส่ชุดอย่างเงี้ยเด็กเด็กใส่กันนะฮะแต่เราใส่เองก็ได้นะเราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เองแล้วขึ้นไปถ่ายเหมือนเป็นเซตถ่าย wedding ถ่ายอะไรก็ถ่าย เนี่ยคลองที่ว่าเป็นคลองไปเดินไปตามคลองเนี่ย แต่เดินได้เลย แปลงสาธิตมั้งครับอันนี้ถ้าจำไม่
เข้าไปดูบ่
ได้ฮะเดี๋ยวก็ไปข้ามสะพานตรงนู้นนะ อย่างนี้มีสะพานข้ามอาบัวบัวอะไรนะ
อืมอันนี้จะเป็น
บัว บัวถาดบัวถาด
เออ
บัวถาด
อืม
เดี๋ยวผมพาขี้มือเลาะเลาะไปก่อน
เขาก็บ่ขึ้นเฮือนก่อนบ่ไปขึ้นบ้านเรือนก่อนไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวไปข้ามตรงนู้นก็ได้
หรือว่าเขาไปที่แล้วเขาจะขึ้นเลยเห็นดิ
อันนี้เป็นบัว
นี่ครับบัว บัวถ้วย
บัวยังน้อย
ใบมันเป็นอย่างนี้เลยครับมันตาย
บัวนี่ธรรมดามันมีอยู่อุดร
ฮะ
มันมีอยู่อุดรเด้
อยู่บ้านเรามีบ่ฮะ
บ่มีบ้านเรา
บ้านเรานี่บ้านเราตรงนี้
มีวะ
อืมโอ้โอ
ดูมัน้ตอนมันตูมมันค่อยอันนั้นเป็นแบบหนามๆเลยนะ
ส้ม
อันบอกเกี่ยงตรงไปนะครับอันนี้มัน
อืม
โอ้โอ้โอ้พื้นมันเป็นอันนี้เลย
อุ้ยกินหมดเกลี้ยงเกลี้ยง นี่ครับ มันไม่เป็นดอกบัวนะครับ มันจะเป็นแบบ ตูมขึ้นมาก่อนพอบานออกมันจะเป็นอย่างนี้เลย
โอ้
แต่มันบ่มีดอกบัว
ค่อยๆบาน
แต่อันนี้บ่มีดอก
มันจะเป็นแบบตูมขึ้นมาแล้วก็เป็นใบเลย เห็นดอกมันนะครับ
อืม
แล้วก็บานเป็นอย่างนั้นแล้วก็มาเป็นกระด้งแบบนี้แต่ฐานข้างล่างเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วพอมันนั้นเขาก็ต้องตัดมันมันไม่
ใช่ครับเขาต้องตัดมามันเน่าเขาตัดเอามาทำปุ๋ยพวกนี้ครับ
นั่นเขาเจ้าขึ้นเหยียบมันตัวเนาะ
เหยียบไม่ได้นะครับคน
อันมี
<laughs> ลอง
เอา
แต่แต่อันนั้นพระพุทธเจ้าเด้มีแต่
ไม่ในในหนังนะครับเออ
เอาอยู่อุดรเด้เขาเหยียบนะ
พระพุทธเจ้าให้ได้
อ๋อเออเออแต่ในอุดรน่ะเขายืนขึ้นไปแต่ต้องเด็กน้อยอยู่เห็นบ่ครับอันคนใหญ่น่ะกับกับปีนครับ
บัวนั่นน่ะ อืม ไป มื้อนี้ได้ใกล้นำเที่ยว JANJOC จากราชภัฏหยังกว่าจัดเออบ่แม่น มหาลัย มหาสารคาม
มหาลัยนครพนม
นครพนมเนาะ
<laughs> เหมือนเหมือนเขาจะมีงานนะครับอาจารย์น่าจะเป็นเห็นไหมเขาเอาเอาอันนั้นมาลงโอ้เขาเจ็ดจัดเสร็จแล้วแสดงว่าเขาเก็บแล้ว
โอเค ได้แล้ว
เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบน
เราขึ้นไป ขึ้นไปเรือนอันนี้เบิ่ง
ขึ้นเรือนขึ้นเรือนครับ
อืม
ไอติมกะทิ
กินกะทิสดค่ะรสช็อกโกแลตก็มี
ว้าว
อันนี้คืออะไรครับ
ไอติมกะทิสด
นี่จะเป็นนมสดโยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ต
แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่างอร่อยค่ะ
อ๋อ
มันกินได้เด้เนาะมื้อเช้านี่
อืม
ได้ได้ครับเดี๋ยว
ทานทานแล้วลำไส้จะสะอาด
อืม
อ๋อยาถ่ายนั่นเองไม่ใช่
เข้าไป
เออ
ใช่ไหมครับอันนี้คือ
มันก็ประมาณถ่ายแล้วมัน
ล้างล้างลำไส้
อืม
ใช่ใช่
เนาะแม่โอเคครับแม่
ตอนนี้เขากำลังนิยมทานพวกนี้อยู่ประเภท
อ่าเป็น healthy healthy หน่อย
อืม
ใช่
ดีท็อกลำไส้เนาะแม่
เป็นโยเกิร์ตทำเอง
โอเคครับแม่
แล้วไม่ทานไอติมเหรอไอติมก็ร้อยอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นขึ้นบ้านไปแล้วลงมาซื้อให้แม่นะครับแม่
เดี๋ยวขึ้นไปดูแป๊บหนึ่ง
ใส่รองเท้าขึ้นไปได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
รู้สึกเมืองของข้ามันไปห่มขาอยู่ตรงไหน ไอ้ยังตั้งเมืองไม่เสร็จเลย อ่ะอ่ะอ่ะได้แล้วทีนี้
หนังหนัง
แต่ข้าจะทอดว่าแล้วล่ะนะ
เฮ้ยได้อารมณ์แบบ
แหม
โอ้ย
มาแรกก็ได้บาทใหญ่เลยนะ
ได้อารมณ์แบบยุคนั้นได้อารมณ์แบบยุคนั้น
ดูสิ
หัวกระไดแม่ง
เดินนำไปตั้งหลายดวง
เขาห้ามเขาห้ามเหยียบตรง
มามา มาตาข้าบ้างแล้ว
อ่าอ่า
ห้ามเหยียบตรงคาน
เขายังไม่เหยียบครับ
เรื่องรู้นะ
ไม่ได้อารมณ์แบบยุคนั้น
ถ้าเดินตาแน่จะไม่สูงได้ไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตาข้าบ้าง มา นั่นบรรลัยดวงดวงมันไม่เข้าข้างเจ้าตลอดดอก
อ่าแบบ
มาหมากรุกสมัยก่อนหมากรุกหมากเรือครับ
นี่ข้าเดินไม่ทันไร ก็เกิดแล้วเห็นไหมล่ะ
อืม
เขาเรียกหมากเรือ
เอานะ ยังไงเจ้าเมืองของข้าก็ยังอยู่
เล่น
เจ้าเนี่ยยังไม่ชนะหรอก
เป็นแปลกๆเนาะ
งั้นเล่นกันให้สนุกอย่างนี้ทั้งวันเลยดีไหม
ยาเส้นมีอะไรสมัยก่อน
เอาสิ เห็นทีวันนี้ เจ้ากับข้าไม่ยอมลดลาวาซอกันละอ่ะ เจ้าถอดบาสเร็วๆสิ
กระดานสกา เป็นกระดานสกาหลอนอยู่เนาะ
ดาบโลกสมัยก่อน
อันนี้มันเด็กๆ เด็กๆอ่านหนังสือเนาะ มากลางคืนนี่แลนได้นี่
ขยับคันขยับหนีแรงป่ะครับ
แลน
คันลุกขึ้นมานี่ผมกันแรงเลย
อืมเป็นตัวหนังสือแบบ ตัวหนังสือไทยก่อนเนาะ
ขออาจารย์ไทย
ขวัญใจแลให้ทาน
โอ้ย
ข้างนอกในแล
อยู่ดีๆก็ อยู่ดีๆก็พูด
แลยอมใย ทันใดใช้แลไหล
เป็นวิดีโอหรือเป็นรูปภาพครับ
ตัวนี้มาอยู่ที่ เป็นอุทยาน รอสองเป็น เรือนไทยเนาะเป็นเรือนไทยแล้วก็มันจะมี การ การจำลองวิถีชีวิตของ วิถีชีวิตไทยแต่ก่อน บ้านไทยเรือนไทยจะมี อันนี้จะเป็น เป็นมีต้นไม้อยู่ทางกลางเห็นบ่
เมื่อกี้เด็กหน่อยกับลูกขึงครับผมสิไปขโมยของ
ไปให้ชัวร์ อืม ไม่
ห้องพระห้องพระ
ห้องพระ
อุ้ยเครื่องลายคาม
เย็นเนาะเงินเนาะ
เครื่องลายคามละเอียดมากครับ
ห้องพระ อันนี้จะเป็น คล้ายๆ เครื่อง
สมัยราชการ
ก็จะบอนที่จำลอง อันนี้เป็นที่นอน สังเกตว่า อาคารเฮือนไทยจะเย็น อันนี้เป็น นวดแผนโบราณ แบบไส้คนเลยนะ
อันนี้คือฉากที่เขาเอาไว้กั้น ระหว่างห้องนอน
อืม
วาด วาดบนผ้า
เป็นผ้าเนาะ อันนี้มันด้านนอก ต้นไม้ต่างๆ
อาบน้ำเลย
อันนี้ก็มีที่อย่างนี้นะ
พิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรม
มีการแบบการแสดงด้วย
นี่นะคะเขามาร้องเพลง สามคนสามเพลงนะคะเขาแย่งกัน สามคนร้องสามเพลงนะ ไปได้ไหมเนี่ย
เป็นอัมพวาสมัยก่อน
ไม่แล้วทำไมทำไมอ่ะเล็กจะฟังร้องคนละเพลงไง ให้แม่
พิพิธภัณฑ์ คล้ายๆเป็นแห แหมีป่า คุณชม
อ่ะผู้หญิงสามคนนะผู้ชาย
วัดต่าง
เพราะว่าสามเพลงไม่เหมือนกัน
ๆตัวนี้เป็นรูปตัด
นี่ของพยานนะเนี่ยก็พยานนะเนี่ยอย่างเงี้ยอะไรนะ อะไรนะ อ่ะ
สวยกัน
เพลงใครเพลงมันนะคะเนี่ยมาทีมเดียวกันแต่ว่าคนละเพลง
สวยตัวนี้จะเป็นรูปตัด
โออัมพวา
ตัด
โอ้มันเพลงมันเพราะอ่ะมัน เพราะมากเลยอ่ะ มาฟังเลยมาฟัง มาฟังเลย
ทางหน้านี่เป็นหัวติ
ไม่รู้แล้วล่ะ ไม่รู้ล่ะ แม่แม่ร้องอย่างนี้เพลงนี้ใช่ไหมเราไปคนคนก็เป็นเพลงไปคนคนเพลง
แย่งคุยแย่ง
เอาอย่าง ใส่ไปแต่ว่าจะถ่ายว่า ไม่มี
วัดศรีวัดศรีพระยา อืมวัดศรีพระยา
ใช่ เอ่อ อันนี้ตลาดน้ำครับเหมือนกันเส้นนี้เป็นตลาดน้ำ
อืม
เราอยู่นี่ครับตลาดเราอยู่นี่ แล้วเราจะมานี่
แล้วนี่ไม่มีเพลงเหรอ
นี่อยู่นี่ แล้วก็ เราจะไปนู่น
อืม
วัดที่เราวัดที่เรานี่อยู่นี่วัด
อืม
ตอนนี้เรามาอยู่มุมนึง
โอเค
อย่างเงี้ยวัดมาพร้าวมาโพด
อันนี้จะเป็นหอหญิงเนาะ
อันนั้นหอชาย
หอหญิงก็จะมี จะมีผม
เพราะเราต้องเรียนรู้สถาปัตย์ตัวเองก่อน
เป็นอาคารแบบ
แล้วค่อยไปออกแบบได้
เก่าแบบ เก่าหลัง เอ๊ะมันจะมีงานพิเศษนี่
ผมเลยถามว่า
อันนี้เป็น
ที่นู่นมีวิชา history ของ
เป็นแบบ อาคารไทย
เขาจะมีขื่อมีมีจั่วมีกันทันมีแปรมีอะไร แต่ข้างบนสวยนะครับเป็นถ่าย wedding เลยนะเขาแต่งเป็นถ่าย
อืม
ไปดูไหม
เขาแต่งไว้เพื่อถ่าย wedding โอ้ยแบตเตอรี่ก็สิเบิด อืมเป็นเรือนไทย
มีเก้าหลังหนึ่งสองสามสี่ หก เจ็ดเจ็ดเองดูเลย ห้องเรือนไทยเก้าหลังจริงประตูหน้าเข้าทางนี้เขาปิด
มีเก้าหลังว่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ มีเครื่องดนตรีไทย
มอได้แพง ถ้าดูดีๆครับมันน่าจะปักมือนะ
ภาพปากแบบไทยเรื่องคบี
อือหือ เป็นใน บทพระราชนิพนธ์สมเด็จพระพุทธ แต่ก่อนเนี่ย ปักโดยศิลปาชีพศูนย์ศิลปาชีพที่เชียงใหม่ ไม่วานปักมาผมว่า
อืม อืม ก็คือใช้เวลาดนเนาะ
โอ้โหเห็นแล้วโอ้โห สุดนะ แล้วก็น่าจะละเอียดมาก
แล้วก็ต้องมาแก้ในอันนี้
ใช่มาแก้ตามผมว่าน่าจะขึ้นตามภาพวาดเนาะอาจจะมีภาพวาดขึ้นมาก่อน
เอาภาพวาดมาก่อน
อ่าแล้วก็ปักมือฮะพี่ต่ายปักมือ
อันนี้ปักเหรอคะนี่
ใช่ครับผ้าปักเป็นผ้าปักนะครับปักมือ
อ๋อ
โอ้โหผมว่าโอ้โหอึ้งเลยเขาเขาทำมัน
อืม
กว่าจะได้
มือ ใช่
เป็นปี
ใช่แต่เขา
เป็นเงา
อ้วนม่วน
ช่วยปักเป็นกลุ่มกันนะครับกลุ่มที่เชียงใหม่เขาปัก